สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทั่วโลก วันนี้สิมาถ่ายอันนะ หิมะตกให้เบิ่ง เด้ หิมะตก หิมะตกกับฝน ลื่นเด้อแบบสิ ถ่ายหนถ่ายถนน หนทางให้เบิ่ง เหนื่อยสิได้กินผักบ่ล่ะปีนี้พี่น้อง เป็นไรเนาะเพื่อนเพื่อน สิได้อัน ปลูกผัก สิมาเป็นผักต้มแล้วบ่ หนาว ดอกทิวลิปข่อย สิได้แอปบ่ปีนี้ กำลังโผล่มาเพราะว่าอัน หิมะตกลงมาใส่ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ ออกมาถ่ายอะนะทิวลิป ทิวลิปกำลังออกใบเพราะว่าหิมะตกลงมาใส่ พี่น้อง มาถ่ายทิวลิปให้เบิ่ง เด้ทิวลิปกำลัง กำลังออกใบ นะ หิมะพัดตกลงมาใส่เนาะ สิได้แอปบ่ปีนี้ สิได้แอปอัน ดอกทิวลิปบ่ปีนี้เนาะ อันนี้ก็ขี้คร้านยกเข้าเลยเด้อ กระถางผัก มาถ่ายอัน หิมะตกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อืม หิมะเต็ม ตกลงมาได้ได้ได้สิได้ปลูกผักปีนี้เนาะ โอเคพี่น้องเท่านี้แล้วเนาะบายบาย